สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยจ้า วันนี้เราจะมาชิมไอศครีมที่เราทำเองนะ เป็นไอศครีมภูเขาไฟโอวัลตินภูเขาไฟจ้านี่ทำถาดเล็กนะวันนี้ ถาดใหญ่พอดียังไม่หมดเลยไอศครีมพวกกะทิสดโบราณแล้วก็โอรีโอ 2-3 กิโลจุกเลย คงอีกนานกว่าจะได้ทำไอศครีมตัวใหม่เลยมีกล่องเล็กว่าง 2-3 กล่องก็จะทำอีกไอศครีมพวกอย่างอื่นอ่ะไอศครีมสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยจ้ะวันนี้ก็จะมาชิมกันนะจ๊ะวันนี้เป็นไอศครีมภูเขาไฟโอวัลตินภูเขาไฟนะจะใส่ขนมปังเนาะชิมให้ดูกันเลยจ้ารสชาติจะเป็นแบบไหนฝีมือตัวเองจ้าเลียสนุกอร่อยขนมปังก็อิ่มแล้วจ้ะอร่อยจ้า3ก้อนเต็มขนมปังเลยอากาศเมืองไทยร้อนจ้าทุกคน ต้องทำไอศกรีมกินไว้ตลอดทั้งปีแหละเมืองไทยอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ้าเมนูสดชื่นแก้ร้อนเมืองไทยจ้า บ๊ายบาย